ใส่ด้วยใส่ด้วย ลีโอบอกคนลุก
มาดามหอมชื่นใจกินมาดามหอมชื่นใจ
เนี่ยไอ้ฝั่งเนี้ยพอกอด
แม่กินติดจมูกอยู่นะแม่
เนี่ยฝั่งนี้กอดน้องรู้สึกอบอุ่นเหมือนแบบแม่กอดแต่พอฝั่งนั้นกอดเป็นไงลูก
แม่อิจฉา ใช่
ฮะ
น่า
น่ากลัว
คนลุก
เดี๋ยวจอดรถตรงไหนนี่จอดรถตรงไหนเนี่ย อ๋อดีนะไม่จอดที่เดียวกัน อะไรนะ โอเคเนาะจบงานแล้วแยกย้ายเนาะอ่ะโอเคถ่ายภาพกันดีกว่าไอ้ทุกคน
ฉันตลก ตลกความแม่ตอบแทน
เออ
ฝั่งนั้นเป็นไงน่ากลัว
ถามจริงแฟนคลับลีโอเนี่ยเขาถูกกันจริงๆใช่ไหมหมายถึงว่าเขาถูกเขาเขาไม่มีทะเลาะกันใช่ไหม
ถูกกันครับ น่ารักครับ ไม่มีเลยไม่มีเลย
อ๋อเขาการละครเหรอ
เหตุการณ์ละคร
อะไรนะ
อ๋อการละคร
นะ
เขาคุยกันเหมือนทะเลาะกันจริงๆนะ
การละคร
ใช
เอาจริง่ๆอ่ะเขาคุยกันเหมือนทะเลาะไงเพราะว่าเขาคุยกันแบบโอ้อ่านั่นแหละ
โอเค พอเถอะ
เฮ้ยพี่หนึ่ง
ใจเย็นครับ
ไอ้ลูกก็ดี
เมื่อไหร่จะได้ถ่ายภาพเนี่ยพวกเรา
มา
อาลีโอกับหลังหันพวกเราหลังหัน
หันหลังเลยลูกหันหลังอ่ะมาค่ะลูก
อ่าขอบคุณแดนเซอร์เดี๋ยวแดนเซอร์มาด้วยนะคะ
แดนเซอร์มาประกบทำตัวให้มันสว่างสว่างสดใสนะ ใครมีป้ายชูป้ายสูงสูงโอเคนะ แล้ว
อีกนิดนึงแดนเซอร์จะยืนหลับแล้วนะ เมื่อกี้เนี่ยรอนานมาก
แล้วภาพนี้
อ่าฮะ
จะไปลงในเพจ JJ มจะไปลงในกลุ่มคนรักน้องลีโอนะจ๊ะ
และเราก็ไปแชร์โพสต์กันด้วยนะครับ
ทำให้เห็น
นี่
ใครเห็นโพสต์นี้
แล้วลีโอจะกลับมาเรื่อยๆ
พี่เก๋ไปสิงอยู่ในกลุ่มเขาแล้ว
สิ่งเดียวแล้วจะสิ่งเดียวแบงค์ร้อยก่อน
เอาค่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปไปโพสต์ให้เขาแบบแชร์แชร์กันนะคะ
อ่าแม่แม่ๆทุกคนนะครับ ยิ้มสดใส ชูป้ายไฟมาและยิ้มเอามีภาพนิ่งกับภาพเคลื่อนไหวนะ ภาพนิ่งยิ้มแบบ ยิ้มสุดไปเลย
โอเค
ดูซิใครจะบังใคร
เอาภาพนิ่งก่อนเอาภาพนิ่งเฮ้นะเฮ้ภาพนิ่ง
ภาพนิ่งนะ เฮนะ พอนับหนึ่งสองสามแล้วเฮนะหนึ่งสองสามเฮ
เฮ้ ต่อไปเป็นวิดีโอแพนหมดเลย จะเห็นทุกคนหมดเลย เพราะฉะนั้นทำตัวให้แบบน่ารักสดใส
เย้พอนับหนึ่งสามพูดกันว่า
แล้วค่ะ
เรารักลีโอเฮต่อด้วยนะเฮแล้วโบกมือ
โอเคนะ อาเอกซ้อมให้เขาก่อน
หนึ่งสองสามเรารักลีโอ เฮ
เออ แบบนี้เลย
ซ้อมนะลากยาวๆนะเฮหนึ่งสองสามเรารักลีโอ เฮ
ขอรูปภาพนิ่งอีกทีนะที่รัก
เย่
ขอภาพนิ่งอีกทีหนึ่ง
ภาพนิ่งแม่ อย่าเพิ่งทะเลาะกันเร็ว อย่าเพิ่งทะเลาะกับลูก
เดี๋ยวค่อยไปทะเลาะกันทีหลัง
อ่ะ หนึ่งสองสามภาพนิ่งนะเย้นิ่งไม่จริงนะพวกเรานิ่งไม่จริงกันเนี่ย เย้
นิ่งปุ๊บจะไม่มีเสียง
ขอบคุณครับ
โอเค เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอาจับมือหน่อย